เอาละครับกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguard นะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในตัวของแรคน่านะครับนะซึ่งตัวนี้เนี่ย เป็นตัวระดับ Secret นะครับนะ buff ก็คือ range สองนะครับ damage ก็เป็น stat S นะครับส่วน ระยะเวลาโจมตีเนี่ยคือ Z นะครับส่วนวงก็คือ Z นะครับนะ ซึ่งวิธีได้ตัวนี้นะครับนะก็คือ เออเราจะได้จากการลงประตูระดับ Secret นะครับนะซึ่งเดี๋ยวถ้าผมมีคลิปผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับนะหรือรูป ส่วนวิธีหาประตู Secret เนี่ยก็คือเราจะมีโอกาสได้จากประตู tier สิบนะครับนะลองสังเกตดูว่ามันจะ เออมีโอกาสออกเขียนอยู่นะครับนั่นคือ ศูนย์จุดห้า นะครับนะไปรีวิวกันเลยนะครับนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปรีวิวผมขอให้ดู passive ก่อนนะครับนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นธาตุ Holy นะครับนะ และก็ passive เนี่ย passive แรกเลยนะครับนั่นก็คือ อ่า ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยเหมือนจะ เพิ่ม damage ตัวเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยเอ่อ เฮ้ยผมขออ่านสองกับสามรวมกันเลยแล้วกันมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับนะ เออเมื่อเราวาง unit ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับนะแล้วพอเราจะวางอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวเดิมหรือตัวก่อนหน้าที่เราวางไปมันจะหายนะครับนะและ buff เนี่ย ไอ้ buff ของตัวก่อนหน้าเนี่ยจะมาอยู่กับตัวใหม่ที่เราวางลงไปนะครับนะ แล้วก็ เอ่อประมาณนั้นนะครับนะ โอเคก็จะไปรีวิวกันเลยนะครับนะซึ่ง passive เนี่ยผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับนะเพราะผมก็งงๆเหมือนกัน เอาเพย์ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนู้น ซึ่งผมก็จะรีวิวในโหมดของ เอ่อ sandbox นะครับนะ ผมก็อยากลองเล่นเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ นี่เลยโหมด sandbox ก็ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะผมจะเริ่มทำการรีวิวกันเลยนะครับนะ โอเค ก็ ตัวของแรคน่านะครับ ใช้เงินวางทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับนะ เมื่อวางไปแล้วเนี่ยก็จะตีเป็น เออเป็นกลวยนะครับนะ อัปเกรดขั้นแรกนะครับ ก็จะใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ขั้นที่สองจะใช้เงิน สองพันสามร้อย นะครับ ขั้นที่สามจะใช้เงิน สามพันสี่ร้อย นะครับ และขั้นที่สี่เนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ ใช้เงิน สี่พันเจ็ดร้อย นะครับนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นลาย เอ โอ อี นะครับนะ ก็จะตีแบบประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นการฟันไปลงไปที่พื้นนะครับ โอเค อัปเกรดขั้นที่ห้านะครับ ใช้เงิน หกพัน นะครับนะ อัปเกรดขั้นที่หกนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อัปเกรดขั้นที่เจ็ดใช้เงิน แปดพันแปดร้อย นะครับ และอัปเกรดขั้นที่แปดนะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับนะ แล้วก็ใช้เงินอัพ หนึ่งหมื่น นะครับ ต่อไปก็อัปเกรดขั้นที่เก้านะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับนะ แล้วก็อัปเกรดขั้นเหมือนจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับนะ เอ่อ แอนิเมชันเวลาตีก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เออมันจะเป็นฟันขึ้นหน้าไปข้างหน้านะครับ โอเค ก็ นี่ยังไม่ใช่ stat สูงสุดของตัวมันนะครับ มันสามารถไปได้สูงกว่านี้ นั่นก็คือการที่เราวางใหม่นะครับ นี่นะครับพาสแบบ buff เดิมของมันเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ที่ตัวนี้แทนนะครับนะ และเมื่อมันตีมอนเนี่ยมันก็จะเพิ่ม stat ตัวเองไปอีกนะครับนะ เออดูก่อนว่ามันไปได้สุดหรือยังครับ เออ เหมือนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะผมไม่แน่ใจว่าว่าว่ามันมี limit หรือเปล่า อันนี้ต้องแบบ อ่าวางให้มันกี่ ครบก่อนอ่ะ เหมือนมันจะเพิ่ม stat ตัวเองได้เรื่อยๆเลยนะครับนะ ก็ถือว่าโกงนะสำหรับผม อ่าไม่เพิ่มละ เหมือนจะมี limit ของมันนะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า ไอ้ buff ของมันเนี่ยมันจะ มีหลักการอะไรของมันนะครับที่ผมไม่รู้นะ ก็จะวางใหม่นะครับนะ แล้วก็ ผมก็จะอัพนะครับ แล้วก็ เสกมอนออกมานะครับ ให้มันตีไปเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะเพิ่ม stat มาทีละเออสิบสี่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพอเราวางตัวถัดไปแล้วพอตีเนี่ยมันก็จะเพิ่มมา สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ครั้งละนะครับนะ แบบนี้เลยนะครับนะ ตอนนี้ damage ของผมก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าแล้วนะครับนะ โอเค แล้วก็ตันไปแล้วนะครับ แล้วผมจะวางรอบสุดท้ายนะครับนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่ามันจะไม่คืนจำนวนวางให้เรานะครับนะ โอเค ก็ ผมก็จะให้มันตีไปเลยนะครับนะ อ่า ตอนนี้ damage ก็ตันไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เพิ่มจากเดิมมา เอ่อ สองจุดแปดสี่ เท่านะครับนะ แล้วก็ลด cooldown ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ damage ก็ของก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับนะ cooldown อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง วินะครับ เดี๋ยวเราจะ buff ตัวของลินเพิ่มอีกนะครับ ว่ามันจะเท่าไหร่ อ้าว เหมือนจะ buff ไม่ได้นะครับนะหรือเปล่า อืม เหมือนมันจะ buff ไม่ได้นะครับนะ ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ เพราะถ้าเกิด buff ได้นี่ก็น่าจะโกงบรรลัยเลยนะครับ โอเคสำหรับผมตัวนี้ก็ อ่า ถามว่าเก่งไหม ผมว่าเก่งนะครับ แต่ passive เนี่ยมันงงๆไปหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าเก่ง โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับตัวของแลกหน้านะครับ และในส่วนของแลกหน้านะครับนะก็จะมี cosmetic ให้เราใส่ด้วยนะครับนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือถือดาบไขว้ไว้ที่หลังอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็มีออร่าแบบนี้นะครับ เออมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ ผมขอปรับกราฟิกแล้วกัน แบบนี้นะครับนะ โอ้โห มันเป็นไฟกระพริบ มันเป็นไฟแบบกระพริบกระพริบนะครับนะ ก็ อ่า แสบตาพอนิดนึงนะครับนะ แต่โดยรวมผมมองว่าสวยนะ เออ โอเค ก็ คลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนะ ผมพูด เอ่อ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ พอดีว่าเพิ่งกลับมาทำมาเลยแบบว่ายัง งงๆอยู่นะครับนะ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้คิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือผมตกหล่นตรงไหนไปหรือผิดพลาดแล้วก็บอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ